ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mercedes-Benz นะครับออกไปหลายๆรุ่นนะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับด้วยหลักการและประสบการณ์ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว The New นะครับ E-Class นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแต่สิ่งที่เราทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเราได้ทำการเพิ่มเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว New E-Class นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราได้นะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆปุ๊บนะครับเราก็ได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงของประตูมานะครับเราก็จะเห็นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid นะครับเรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง mid กันดูนะครับนะฮะ นะครับตัวนี้ก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid นะครับนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นลำโพง mid ขนาดไซส์ขนาดสามนิ้วนะครับก็จะมีตัว C เป็นตัวฟิลเตอร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดเจ้าตัวลำโพงที่ออกมาดูนะฮะนะครับนะครับจะเป็นเป๊กล็อกเท่านั้นเองนะฮะ นะนี่คือหน้าตาของเจ้าตัวลำโพงนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคนะครับในการ control ให้เจ้าตัวลงลำโพง mid ซึ่งมีไซส์ขนาดสามนิ้วที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับจะได้มิติและวิธีเสียง Image ที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ The New E-Class นะครับตัว อี สองสองศูนย์ ดี นะครับนะครับวันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับนี่ก็เป็นเจ้าตัวลำโพง mid นะครับที่ติดตั้งมาอยู่ที่ตำแหน่งประตูนะครับนะครับติดตั้งมาเป็นระบบ free air นะครับวันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัววัสดุ นะครับเพื่อเป็นการลดค่านะครับ reflection นะครับเห็นไหมฮะนี่คือขั้นตอนเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบด้วยตัวลำโพงมิเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการอัปเกรดนะครับของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพง mid นะครับติดตั้งอยู่ที่ในส่วนตัวประตูนะครับติดตั้งมาเป็นระบบ free air นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันจะมีค่าพวก reflection นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือวัสดุนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราออกแบบดีไซน์มารถโดยเฉพาะรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัว นะครับวัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับนี่คือขั้นตอนนะฮะและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำเจ้าตัวลำโพง mid นะครับมาทำการประกอบเข้าไปเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับเดี๋ยวขั้นตอนในการประกอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถตัว New E-Class นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาดูนะครับขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ นะครับวันนี้นะครับเราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับพร้อมกับทำเพจนะครับรองรับนะครับโครงสร้างเจ้าตัว processor นะครับเวลายึดแข็งแรงแน่นหนานะครับนะฮะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม และดูเทคนิคในการไว้สายนะครับเลือกใช้สายมาตรฐานยุโรปนะครับทำการไว้สายนะฮะนะครับแยกเป็นหมวดหมู่นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวตัว processor ในรถ Mercedes-Benz ตัว อี สองสองศูนย์ คันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรด and modify นะครับระบบเครื่องเสียงในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว New E-Class นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราได้เห็นนะครับเทคนิคในการ modify เจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับให้เจ้าตัว sub นะครับทำงานย่าน bandwidth ได้กว้างขึ้นนะครับนะครับปรับแต่งนะครับการ cut off ได้ต่ำลง พร้อมกับเจ้าตัวลำโพง mid นะครับเรามีการ modify นะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง mid นะครับทำงานย่าน bandwidth ได้กว้างขึ้นนะครับได้มิติและการฟังที่ดีนะครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติก ในรถตัว New E-Class คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มีเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะมาทำการวัดค่า อาร์ ที เอ นะฮะเพื่อการปรับแต่งค่าพารามิติกมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูครับว่าเจ้าตัวลำโพงเดิมๆนะครับที่มากับเจ้าตัว E New E-Class ตัวนี้ครับให้คุณภาพเสียงและละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ว่าเจ้าตัวลำโพงนะครับที่มากับเจ้าตัว New E-Class ที่เราไม่ได้เปลี่ยนลำโพงใช้ลำโพงเดิมๆแต่เราได้ทำการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work. In all your loneliness.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยและตกใจนะครับ ว่าลำโพงเดิมๆสามารถถ่ายทอดคุณภาพเสียงละเอียดได้เป็นระดับ High-end นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการนะครับออกแบบติดตั้งระบบเสียง โดยเฉพาะลำโพงที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับเราก็สามารถนะครับนะครับมาทำการ modify ให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว New E-Class นะครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end นะครับ โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ หรือเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ทำการเปลี่ยนลำโพงมาแล้วครับ แต่ยังให้คุณภาพเสียงนะครับไม่เป็นที่ถูกใจนะครับ ได้คุณภาพเสียงแนวออกมาเดิมๆไม่เห็นความแตกแตกต่างนะครับ ก็สามารถนำรถไปทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับ ในการอัปเกรด and modify นะครับ ระบบเครื่องเสียงในรถ Mercedes-Benz นะครับ ตัว New E-Class ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ